สวัสดีจ้า นั่งหม่องเก่าล่ะจ้ะ ริม ริมคลองสวนไผ่ นั่งเย็นๆก่อนถ่ารถไฟกันที่เห็นบ่มื้อนี้ที่เห็นรถไฟบ่ น้ำแห้งหลายเบิ่งแน่นะ น้ำแห้งคักแห้งแน่เพราะว่าเบิดฝนเบิด หน่อไม้ก็บ่ค่อยออก มาเล็ม เล็มหน่อไม้เล็มแหนง ฝนหยุดปุ๊บหน่อไม้ก็หยุดปั๊บคือกัน แดดหน้าหนาว มื้อเช้านี่คือเป็นทรงหนาวๆ ถ้ากรมอุตุเขาว่ามื้ออื่นสิหนาวมันสิแม่นบ่ถ้าเบิ่งสิหนาวปากสั่นบ่จ้ะ อันนี้ก็นั่งถ่ารถไฟ นี่ อันนี้ไข่หอยเชอรี่ มันขึ้นมาไข่ โตมันอยู่ในน้ำ หอยเชอรี่มันที่ขึ้นมาไข่ถึงโคก บรรยากาศเย็นๆลมเย็นอยู่นั่งอยู่หม่องเนี่ย หม่องเก่าปลาบ่อน ปลาเข็งมั้งเนี่ยบ่อนจุ๊บจับจุ๊บจับอยู่เนี่ย ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งคลองปลาเข็งนา มันบ่อนจุ๊บจับจุ๊บจับอยู่นะ บรรยากาศ ทางรถไฟคือเก่าแหละล่ะจ้า เบิ่งเด้อ ที่ถ่ารถไฟมันไปหลายขบวนแล้วล่ะ เข้ามา เข้ามาสาย ก็บ่สายปานใดดอก นี่ก็เพิ่งเก้าโมงสิบโมง อู้ปลาเข็งบ่อนว่านะ นะ น้ำมันแห้ง ปลาเข็งมันเลยบ่อน กิ่งไผ่กับโค่นลง ลมกำลังเย็น ลมกำลังเย็น พัด แต่แดดแดดแดดคักแดดแน่แดดหน้าหนาวอ่ะ ได้ยินเสียงรถไฟถ่ารถไฟกัน คันถ่าคัน นั่นก็สิเห็น คันสั่นก็สิบ่เห็น นั่งเย็นเย็นกัน ถ่าแต่ทางรถไฟนี่แหละ เดินเบิ่งป่าบ่อนไปก่อนรถไฟ ป่าบ่อน ป่าบ่อนหลาย ปลาเข็ง ปลาอื่นดอกปลาเข็งนะบ่อนจังซี้ จับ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 นั่น นั่นน่ะ อ่ะ ว่าปลาเข็งกับปลากระเดิดเด้อ ก็เป็นทรงเนี่ย มาไงบ้านโนรถไฟเนาะ รถไฟจะไปโคราช เขาบอกตดดังปาดถึงราชบุรี ตดอีกทีถึงบริษัท จักเป็นผู้ใดพาลองดอก ได้ยินแต่ว่าเขาลองมาตั้งแต่แต่น้อยๆแต่นี่เป็นอันเด็กอนุบาล นั่นน่ะไอ้ คือสิบ่เห็นดอกเด้อรถไฟเนี่ย นี่จ้ะ เบิ่งป่าบอนไปก่อนนั่นในทาง นี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้แดด แดดแอมแซมเขาว่าแดดหน้าหนาว เขาก็ว่าปลายฝนต้นหนาวเมื่อฝนมันก็หยุดเมื่อวานนี่แหละ เมื่อวานมือมือก่อนนั่นแหละ ก็ไม่ได้ตกแห้งแต่ก็ตกปล่อยๆตกปลาปลาย ตกบ่แห้ง นั่นแหละเขาว่าปลายฝนต้นหนาวว่าซั่นเมื่อเช้าก็หนาวเพราะว่าลมวีวีนี่แหละ พอเก้าโมงสิบโมงมาฮ้อนแตกเงียแตกซะแตกไซคือเก่า นะ แตกซะแตกไซคือเก่าไปฮ้อนขนาดนั่งอยู่โฮมเลยลมก็บ่มีนะ ลมก็พอเอื่อยเอื่อยนี่แหละ ลมพัด เดี๋ยวจ้า จ้าคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า